พอมาเรื่องขายเนี่ยสินี่คือนี่คือปัญหาถ้าไม่งั้นเนี่ยเกษตรกรเราเนี่ยผลิตเก่ง ทุกกลุ่มอาชีพแต่ขายไม่เป็นถูกเอาเปรียบตลอดเลยเป็นหนี้เป็นสินถ้าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยปลายน้ำเราไม่สามารถควบคุมได้เพราะนั้นเราจะหาตลาดตรงไหนอะที่เราสามารถควบคุมได้ก็น่าจะเป็นตลาดภายในประเทศหรือว่าตลาดในชุมชน
ปัญหาของการเลี้ยงกระบือในพื้นที่ก็คือไม่สามารถส่งออกต่างประเทศได้ติดเรื่องของโควิดเราก็เลยมีแนวคิดที่จะทำในเรื่องของเขียงชุมชนจากเดิมที่เกษตรกรค่ะขายให้กับพ่อค้าคนกลางอาจจะโดนกดราคานะคะปกติแล้วก็จะขายได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทต่อตัวแต่พอมาเลี้ยงเพื่อส่งชำแหละขายเขียงชุมชนเนี่ยค่ะรายได้ที่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทต่อตัว
ผมก็มาเสนอแนวความคิดนะร่วมกับอาจารย์นะครับร่วมกับ คณะทีมงานว่า ผมอยากเห็นตลาด เขียงชุมชน นะเพราะในเมื่อทุกหมู่บ้านเนี่ย เขากินเนื้อควาย นะครับ ทำยังไงว่า ควายที่เขากินไปอ่ะทำให้ชาวบ้านผู้เลี้ยงควายได้เงินด้วย นะและส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนคือเกิดร้านค้า ร้านค้าในตรงนี้ในเมื่อเรามีโครงการนี้มีการรวมกลุ่มมีการอะไรต่างๆเราก็คุยนะครับว่า เราจะซื้อควายของพี่น้องเกษตรกรอ่ะให้สูงกว่าราคาของพ่อค้าเนี่ย ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นอย่างน้อยก่อนที่จะเริ่มดำเนินการทำเนี่ยเราต้องไปคุยกับเขาก่อน ว่าเราจะทำอย่างนี้นะ นะให้เขาเนี่ยช่วยซื้อควายควายของเกษตรกรหน่อยได้ไหม อ่าเราพร้อมที่จะเอาควายของเกษตรกรมาส่ง แต่ขอราคาที่ไม่ให้เกษตรกรขาดทุนนะอ่า นะครับ ขายใหญ่เขาก็ไม่เอา เราก็บอกถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวทางกลุ่มเนี่ย จะทำกันเองนะห้ามโกรธกันนะเพราะเรากลัวเราเรากลัวที่สุดเลยกลัวความขัดแย้ง
ในเรื่องของการเปิดเขียงชุมชนนะคะ มีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วก็คือเจ้าเดิมๆ เจ้าใหญ่ที่เขาขายอยู่ในตลาดเนี่ยค่ะ เขาก็มองว่าการที่เราไปเปิดเขียงอ่ะจะไปแข่งกับเขาหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความสามารถของนวัตกรของเรา เราก็ไปเปิดขายในกลุ่มของชุมชนที่ไกลออกไปห่างจากตลาดออกไปเพื่อเป็นการแก้ปัญหา มีพื้นที่ตำบลอื่นค่ะที่สนใจอยากจะใช้โปรโตคอลใช้แนวทางของนวัตกรของเราค่ะ ไปเปิดในตำบลอื่นๆอีกหลายที่เลยค่ะ
องค์ความรู้นะครับตรงนี้นะองค์ความรู้เนี่ย อาจารย์เนี่ยนะครับเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องข้อมูล นะครับ นะอาจารย์บอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะอ่าเราต้องมีข้อมูลก่อน ระหว่างการขายควายเนี่ยการขายควายนะครับระหว่างที่การขายเป็นตัวกับแปรรูปเนี่ย แปรรูปนะครับ มันได้กำไรมากกว่า นะครับเพิ่มขึ้นอีกตัวประมาณเกือบหมื่น นะเกือบหมื่นได้หมดเลย หนังเขากีบหัวนะเนื้อนะโอเคอยู่แล้วเครื่องในโอเคอยู่แล้ว แต่พวกหนังเขากีบหัวเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับ หนังควายนะฮะถ้าเขาขายเป็นผืนนะครับมันตกอยู่ที่กิโลละประมาณสามสิบบาท นะครับซึ่งหนึ่งผืนเนี่ยนะมันก็จะได้อยู่ราคาพันกว่าบาท แต่ถ้าเอาไปแปรรูปเนี่ย นะฮะแปรรูป เป็นหนังควายจีนะทำเป็นเส้นเนี่ยนะทำเป็นเส้น ได้ผืนนึงนะฮะ ไม่ต่ำกว่า สามพัน บาท นะครับ นั่นก็สามารถสร้างรายได้ที่ทำอยู่สามเขียงนะจะบอกเลยว่า เขาไม่เคยขายมาก่อน แล้ววันนี้คืออันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะที่เป็นปัญหาอุปสรรค นะ คนที่ไม่กล้านะ ก็เสียโอกาสนี้ไปเพราะนั้นเราต้องเอาคนที่อยากจะขายมาปรึกษากับคนตรงนี้ว่าเคยขายไหมไม่เคย แล้วเป็นไงขายตอนนี้ก็ได้ดีอยู่ได้อยู่กับบ้านด้วยไม่ต้องออกไปตลาด นะเช้ามาก็เปิดบ้าน เปิดบ้านก็ได้ตังค์ เพราะว่า ตลาดบ้านเราส่วนมากในแต่ละอำเภอมันจะมีตลาดใหญ่อยู่ที่หรือสองที่ซึ่งอยู่ไกลจากหมู่บ้าน เพราะนั้นคนที่จะกินเนื้อควายเนี่ยนะเนื้อควายส่วนมากจะขายอยู่ในตลาดใหญ่ นะฮะ แล้วก็คนที่จะซื้อควายก็ต้องขับรถลงมาเป็น สามสิบสี่สิบ โลเพื่อจะมาซื้อควายสองขีดควายครึ่งกิโลควายหนึ่งกิโลอย่างเงี้ย นะครับ เขาก็เลย เลือกที่จะไม่กินนอกจากเขามาธุระที่อำเภอแล้วเขาจะซื้อกลับไป ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมีเขียงชุมชนมีญาติพี่น้องไปวันไหนเขาอยากกินควายเขาสามารถที่ไปซื้อได้เลยเหมือนร้านของชำเลย นะ ก็ทำให้ นะ ถ้าเปิดมากขึ้นยอดขายก็จะมากขึ้นทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายก็จะแก้ไข ปัญหาเรื่อง การตลาดได้ คำว่านวัตกรในความคิดของผมนะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เนาะคิดในสิ่งที่ใหม่ๆและกล้าลงมือทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญของนวัตกรเนี่ยคือองค์ความรู้ซึ่งจะประกอบการเปลี่ยนแปลงเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากขอบคุณอาจารย์และคณะทุกๆคนที่ได้นำโครงการดีๆมาช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเอาองค์ความรู้มาช่วยเอาปัญญามาช่วยผมว่าเกษตรกรเลี้ยงได้ไม่มีที่ขายจนเลี้ยงได้ ถ้าขายได้ ได้ราคามีกำไร เกษตรกรต้องลืมตาปากได้แน่ครับ